รูป16เหลี่ยมลูกนะคะ อันนี้ ประวัติของนะคะเจดีย์นี่นะคะเรือจะสร้างลูกเพราะว่า สร้างโดยพระเจ้ากาแตนะคะ โดยมอญผู้น้องเป็นคนสร้างลูกนะคะ ศิลปกรรมสมัยของอู่ทองนะคะเนี่ย
จันโทปนาลโสยะถามณิโชติระโส ยะถา
พุทธรูปานิ
ปาทิตังโต
หมดหลวงพ่อโตนะเอาคุณครูนะคน
เป็นตัวแทนของเพื่อนลูก แล้วก็มีหลวงพ่อคงนะหน้าตามาต่อเก่งมากเก่งมากเรียกคาถาลูกนะคะ เลยใช่ไหมคะเนี่ยอายุเป็นพันปีแล้วใช่ไหมคะ เห็นไหมคะต้นใหญ่ไหมลูกใหญ่ไหมคะ แผนกันนะคะ ตาลูกนี่หม้อนะคะ อันนี้โถน้ำใช่ไหมคะอันนี้ดูลูกนะเนี่ยนะคะ อันนี้ไหสูงลูกเอาสมัยก่อนจะเป็นหม้อดินลูกนะคะเนี่ยนะคะเตาเนี่ยนะปั้นจากดินจากดินเผาลูก
ชื่อพี่แก้วไหมชื่อแก้วไหม ชื่อแก้วหรือเปล่า ชื่อแก้วไหมเนี่ย ชื่อแก้ว น้องๆน่ารักไหมน่ารักไหมน่ารักด้วยเวลาจับให้จับที่โคนต้นนะคะ เดี๋ยวย่า
พนมมือลูกพนมมือหลับตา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 พนมมือเลยคือว่า
ซึ่งในส่วนถัดมาตึกสีส้มนี้ค่ะ ก็จะเป็นศูนย์วิจัยข้าวเฮียชัยนั่นเอง เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ จอดรถทางด้านหน้าตรงนี้นะคะ เพื่อให้เจ้าหน้าที่นะคะ หยิบลักษณะกล้าแผ่นมาให้น้องๆได้รับชมแล้วก็ได้สัมผัสกันอีกด้วยนะ ได้เลยลูก
จับได้จับได้อ่ะ
จับเลยจับเลยจับเลยเขาจับกล้าอ่ะ
ลองสัมผัสได้ลูกลองสัมผัสได้อ่ะ
ไปจับได้แล้วจับเลยค่ะยังเล็กอยู่ลูก
เดี๋ยวพอออกรวงไปเก็บเกี่ยวไปก็เป็นข้าวที่เรารับประทาน
เนี่ยเริ่มโตแล้วลูก ชูไป
มา2 นิ้วหน่อย
ชูนิ้วชูนิ้ว
2 นิ้ว2 นิ้ว2 นิ้ว ไปเก็บไข่ให้จำนวนเท่ากับนิ้วเรา2 นิ้วตรงนี้เลยนะ ใครเสร็จแล้ว
สองฟองพอ5 คนสองคนค่อยๆแต่ ค่อย
เลย
ไม่ต้องหมดนะลูกเทน้อยๆป้าหนึ่ง
กันเป็นขนมพื้นบ้านของจังหวัดสุพรรณบุรีนั่นเองค่ะ
สามปี๊บนี่
ค่ะ แล้วก็อีกส่วนผสมอีกหนึ่งอย่าง อันนี้เป็นเนื้อตาล ตรงนี้นะคะ เป็นเนื้อตาลเหนียวค่ะ
เอาไว้มาแป้งข้าวเหนียว
ใช่ ตรงนี้เป็นแป้งข้าวเหนียวนะคะ เดี๋ยวให้คุณครูผสมให้น้องก็ได้ค่ะ
หยิบยกมือเปื้อนอันนี้ยกถ้วยยกถ้วยอ่ะเทลูก นะคะทุกคน
แป้งนั่นเอง